สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ อยู่กับผมจักรินรถมือสองนะครับคันนี้เป็น Toyota Altis ปี สองพันสิบสี่ นะครับ เกียร์ออโต้นะฮะ <coughs> รถคันนี้จบทุกอย่างนะครับผมไม่ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ฮะ คันนี้ประหยัดน้ำมันมากนะครับผมเครื่องยังฟิตเปี้ย แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมช่วงล่างแน่นเกียร์ดีนะครับผม พี่น้องท่านใดสนใจมาทดลองขับได้นะครับคันนี้ครับได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท นะครับผม หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ดูรถที่บ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์เด้อพี่น้องเด้อนะครับ สภาพดีพี่น้องครับคันนี้ เอกสารครบพร้อมมวล นี่นะครับ มองหารถใช้นะครับผมก็ทักมาก็แล้วกันนะครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หก เป็นเบอร์ไลน์นะครับผม มาชมกันได้นะครับ รถสภาพดีนะพี่น้องคันนี้นะครับขับดีขับทางไกลได้เลยนะครับผมเครื่องเกียร์นะครับจบมีกล้องถอยให้ด้วยนะครับ ช่วงล่างนี้เจ้าของเขาทำมาดีมากนะครับผมตั้งราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับไม่ไกลส่งให้ฟรีเด้อพี่น้องเด้อนะครับไม่ไกลส่งให้ฟรีนะครับ ในระยะประมาณร้อยกิโลสองร้อยโลก็ส่งให้ให้ฟรีได้เด้อพี่น้องเด้อคันนี้ครับ ขับดีมากผมยอมรับว่าประหยัดมากนะครับกับคันนี้ครับผม <coughs> สนใจก็ทักทายมาก็แล้วกันอยู่กับบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับผมนะฮะเช้าๆรถคันสามหมื่นเก้าก็ยังอยู่เด้อพี่น้องเด้อนะครับผมสนใจก็ทักมาอินโนวาก็ยังอยู่ จอดไว้คนละที่ครับพี่น้องครับ ตาไฟหน้าคู่แท้เลยนะฮะไฟท้ายก็แท้ไฟหน้าก็แท้นะครับผม เบาะสวยนะครับผม ถุงลมนิรภัยคู่เบรก เอ บี เอส นะครับคันนี้ใช้น้ำมันอย่างเดียวนะครับ รถรุ่นนี้นะครับพี่น้องนะครับเรียนทราบพี่น้องอ่าให้พี่น้องทราบนะครับ อ่าเป็น วาล์วออโตเมติกไม่มีผลกับการติดแก๊สนะครับผมนะครับไม่มีผลกับการติดแก๊สนะฮะ รุ่นนี้ทำออกมาดีมากนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยด้วยพี่น้องเด้อนะครับผมเบิ่งคลิปจบแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับพี่น้อง คันนี้เป็นกุญแจรีโมทนะครับพี่น้องครับ รถพร้อมใส่ด้วยพี่น้องเด้อเอาไปใส่งานได้เลยนะครับผม นี่ครับบางๆเลยพี่น้องนะครับ รถอยู่บ้านแต่ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับผม อยู่บ้านแต่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ ส่วนคันนี้สามหมื่นเก้าเด้อพี่น้องเด้อรถขับได้ปกตินะครับแต่ว่ามีเครื่องเครื่องมีปัญหาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับชาบมีปัญหานะพี่น้องไปซ่อมมาเองผมบ่ได้ซ่อมให้เด้อพี่น้องเด้อขายตามสภาพภาษีบ่ขาดครับสามหมื่นเก้าเด้อพี่น้อง นะครับสามหมื่นเก้าสนใจก็เบิ่งเอาเด้อครับเด้อนะครับ <coughs> ขี่ไปไฮไปหน้านะครับไปสวนไปทาไปทงนะครับผม นะครับ แอร์เย็นนะพี่น้องเด้อคันนี้เห็นห่างๆสิแอร์เย็นนะพี่น้อง สามหมื่นเก้านะครับ อ่าโอเคขอบคุณพี่น้องสุหมองสุบอลก็แล้วกันเด้อครับเด้อสนใจนะครับ ทักทายมานะครับผมขอบคุณครับ